السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهدي إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المسلمون بتقوى الله فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم. พี่น้องมุสลิมีน ผู้ศรัทธา ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือน ที่8ของปฏิทินอิสลาม เดือนนี้มีชื่อว่าเดือนชะบาน ซึ่ง เป็นเดือน ก่อนที่จะย่างเข้าสู่เดือนที่สำคัญที่สุด ในรอบปีนั่นก็คือเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่9ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ พวกเราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ควรที่จะได้ สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ การ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์ได้ให้เรามี ชีวิต มีลมหายใจ มีสุขภาพ มีเวลา และที่สำคัญก็คือมีฮิดายะห์ มีทางนำมีอิสลาม อยู่ในหัวใจของเรา ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ เรา ได้ มีโอกาส มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ แล้วก็กำลังที่จะมีชีวิตอยู่ใน อีกหลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น ความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในความกรุณานี้เนี่ย มันมีสิ่งที่ เราเรียกว่าเป็นการ อิบติละเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าชีวิตของมนุษย์ เป็นชีวิตของการทดสอบ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงว่า ลาตะซูลุกอดมะอับดินยอมุลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอะลุอันอุมริฮิฟีมาอัฟนาฮุ วะอันอิลมิฮิฟีมาฟะอะละบิฮิ วะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะฮู วะฟีมาอันฟะกะฮูวะอันญิสมิฮิฟีมาอับลาฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในหะดีษบทนี้ ที่เราทุกคนควรที่จะได้ตระหนักเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า ท่านนบีบอกว่า คนคนหนึ่งเนี่ยในวันกิยามะห์เนี่ยส้นเท้าของเขาเนี่ยยังจะขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ นะครับคือส้นเท้า ของแต่ละคนเนี่ย ยังไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้จนกว่าฮัตตายุสอะลูอัน อัรบะอะตินก็คือจนกว่าเขาจะต้องถูกสอบ ถึง4ประการต่อไปนี้ซึ่งเป็น4ประการที่ น่าคิดเป็นอย่างยิ่งนะครับอันที่หนึ่งท่านนบีบอกว่าอันอุมริฮิฟีมาอัฟนาฮู ท่านนบีบอกว่าประการที่หนึ่งเนี่ยคนทุกคนในวันกิยามะห์นั้น จะยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ส้นเท้ายังต้องหยุดอยู่กับที่จนกว่าเขาจะต้องถูกสอบถึง อายุไขของเขาว่าฟีมาอัฟนาฮูว่าเขาได้ใช้อายุไขของเขานั้น ไปในเรื่องอะไร นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญเพราะว่ามนุษย์ก็จะผูกพันกับเรื่องของอายุไขอายุไขเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับทุกคนไม่เท่ากัน ที่สำคัญก็คือ ทุกคนไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอายุไขของตัวเองนั้น มีมากมีน้อยเท่าไหร่อย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ใน หะดีษบทนี้ก็คือต้องการที่จะบอกว่าในอายุไขของเราเนี่ยเราจะต้องถูกสอบสวนว่า ในช่วงเวลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราจะต้องถูกสอบ นะครับถูกสอบว่าในอายุไขของเราเนี่ยเราทำอะไร ดังนั้นเนี่ย เกณฑ์ของการสอบผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยคงไม่ใช่ ตัวเลขของอายุแน่นอน นะครับถ้าหากว่าเป็นตัวเลขของอายุเนี่ย ก็น่าจะไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่อายุน้อย แล้วก็เสียชีวิตไปในขณะที่คนมีอายุมากก็ได้เปรียบไม่ใช่ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นกฎเกณฑ์สิ่งที่เป็นฐานสิ่งที่เป็นเกณฑ์มาตรสิ่งที่เป็นเกณฑ์วัด ในการที่จะ บอกว่าเราสอบผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องตัวเลขของอายุ นะครับเป็นเรื่อง เกี่ยวกับอามัลเกี่ยวกับพฤติกรรม เกี่ยวกับการประกอบ สิ่งที่ดีงามหรือการประกอบสิ่งที่ไม่ดีงามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดถึงหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่า คอยรุกุมมันตอละอุมรุฮูวะฮัสุนะอามัลุฮู เอากะมากอลท่านนบีบอกว่าคนที่ดีที่สุด คือคนที่อายุยืนแล้วก็มีอามันที่ดี นั่นหมายความว่าในทางมุมกลับถ้าหากว่าเราเข้าใจในมุมกลับก็คือคนที่แย่ที่สุดก็คือคนที่มีอายุยืนแต่ว่ามีอามันที่ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้น เกณฑ์ในการที่จะวัด ว่าเราจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านในเรื่องของอายุไขนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเลขของอายุแต่หมายถึงเรื่องของคุณภาพของอายุที่เรามีว่า ในอายุไขของเรานั้นเราได้ฟีมาอัฟนาหูเราได้ใช้ให้มันได้สูญเราใช้ให้มันฟานะก็คือเราใช้ให้มัน สูญเสียไปกับเรื่องอะไร เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีสาระหรือไม่มีสาระต่างหากนี่คือประเด็นที่หนึ่งในประเด็นที่สองเนี่ยท่านนบีบอกว่า วะอันอินมิน ก็คือใน วิชาความรู้อันอินมิฮิฟีมาฟาละฟีฮิอัลลอฮ์จะสอบสวนมนุษย์หรือสอบสวนทุกคนใน อินมินในเรื่องของอิลมู อันนี้สำคัญมาก นะครับอิลมูแปลว่าอะไรอิลมูแปลว่าความรู้ อัลลอฮ์จะสอบสวนทุกคนในความรู้ของทุกคนที่อัลลอฮ์ให้เขาได้รู้ นะครับ แน่นอนความรู้ของแต่ละคนก็มี ความไม่เท่าเทียมกันแล้วแต่ ในการแสวงหาแล้วแต่โอกาสนะครับแต่ว่าสาระสำคัญที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราก็คือว่าสิ่งที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง ว่าใครรู้มากคนนั้นมีโอกาสได้เข้าสวรรค์มากใครรู้น้อยก็คงไม่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์ หรือได้มีโอกาสได้เข้าสวรรค์น้อยกว่าไม่ใช่ นะครับแต่ท่านนบีกำลังจะบอกว่า คน ที่มีความรู้นั้นสิ่งที่เขาจะต้องถูกสอบเนี่ยก็คือถูกสอบในแง่ของการที่เขาปฏิบัติตามที่เขารู้หรือไม่อย่างไร ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่า ในความรู้ทั้งหลายที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรู้นอกระบบในระบบมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาความรู้แบบชาวบ้าน อันนี้ไม่ใช่หมายถึงความรู้เฉพาะความรู้ศาสนานะ เวลาเราพูดถึงความรู้เนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าคือความรู้ของทั้งหมดที่เป็นประโยชน์ นะความรู้ในเรื่องของการประกอบอาชีพความรู้เรื่องของช่างเรื่องของศิลปะวิทยาการ เรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นความรู้ทั้งสิ้นนะความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์และเป็นความรู้ที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเราว่าเมื่อเรารู้เนี่ยเราได้ทำให้ความรู้เนี่ยเป็นประโยชน์หรือไม่อย่างไรบางคนมีความรู้เยอะแต่ว่าได้ใช้ความรู้ไปในสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่เลวร้ายนะครับ รู้มีความรู้ในเรื่องของการประกอบ ประกอบอะไรประกอบ อาวุธ นะครับเขาก็เอาความรู้เนี่ยไปใช้ในการที่จะประกอบอาวุธประกอบระเบิดขวดประกอบอะไรต่างๆเพื่อที่จะไป ทำร้ายคนอื่นอันนี้เป็นความรู้ที่ เป็นโทษนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ สอบสวนเราในแง่ของฟีมาฟาละฟีฮิ ว่าเขาได้ปฏิบัติตามความรู้ที่เขามีแค่ไหนอย่างไร ดังนั้นนี่ความรู้นี่มันจึงเป็น ดาบสองคม คมที่หนึ่งก็คือ อาจจะเป็นคมที่เป็นประโยชน์กับเราก็คือเราได้ใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์ความรู้ที่เป็นประโยชน์คืออะไรคือความรู้ที่ทำให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากเรา ความรู้ที่ทำให้ ลูกภริยาครอบครัวได้รับประโยชน์จากเราทำมาหากินความรู้ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้รับประโยชน์จากเราก็คือเราได้สอนเขา นะครับในสิ่งที่เรารู้อันนี้คือความรู้ที่ยังประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามจึง ต่อต้านแล้วก็ตำหนิคนที่มีความรู้แล้วก็หวงความรู้ อันนี้สำคัญมากนะบางคนมีความรู้แล้วก็หวง นะครับรู้สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าหวง ไม่ยอมที่จะให้คนอื่นไม่ยอมที่จะแบ่งปันให้คนอื่นไม่ยอมที่จะทำให้ความรู้นั้นเป็นประโยชน์หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ที่ประโยชน์ของ ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมันยังคงอยู่กับผู้คนกับลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆเหล่านั้นมองไม่ออก มีความหวงแหนเกิดขึ้นหรือมีความตะกบฏเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวิชาความรู้นั้นจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องตระหนักว่าในเรื่องของความรู้นั้น เป็นส่วนที่เราจะต้องนำมาปฏิบัตินะครับไม่ใช่ความรู้ไปอยู่ที่ปริญญาไปอยู่ที่ประกาศนียบัตรนะครับไปเรียนมาแล้วนะครับไปอบรมมาแล้วแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรกลับพอกลับมาบ้านแล้วก็เหมือนเดิม นะครับไปเรียนเรื่อง การทำความดีการทำละหมาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีอะไรทั้งหลาย ไปเรียนมานะครับไปได้รับการสั่งสอนมาแต่ว่า รู้เฉยๆแต่ไม่ปฏิบัติ จะมีหลายคนที่เวลาเตือนเขาเวลาจะบอกเล่า90เขาเนี่ยเขามักจะบอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว นะครับประเภทนี้เป็นประเภทที่เข้าข่ายที่น่าเป็นห่วง หมายความว่าเขาจะบอกว่าเขารู้แล้วเขารู้แล้ว คำว่ารู้แล้วเนี่ยถ้าดูตามที่หะดีษนบีบอกเนี่ยถามว่าเขารอดไหม เขาสอบผ่านไหมสอบไม่ผ่าน นะครับเพราะว่าอัลลอฮ์ไม่ได้สอบเรื่องของความรู้แต่อัลลอฮ์สอบเรื่องว่าไอ้ที่รู้มาเนี่ย เขาได้ทำตามที่เขารู้แค่ไหนอย่างไรและเขาได้ทำให้ความรู้ของเขานั้น ได้รับประโยชน์แค่ไหนอย่างไรต่างหากอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ ว่าอันมาลีฮิมินไอนักตะซาบะฮู วะฟีมาอันฟะกะฮูอัลลอฮ์จะสอบเขาอีกประการหนึ่งประการที่สามเรื่องของทรัพย์สิน ทุกคนเกิดมา มีทรัพย์สินจะมากจะน้อยนะครับทรัพย์สินที่หามาได้ทรัพย์สินที่เราครอบครองอยู่เนี่ยอัลลอฮ์จะสอบเราในสองกรณี นะครับกรณีที่หนึ่งก็คือมินไอนะ อิกตะซาบะฮู มาจากไหน ได้มาจากไหน นะครับอินพุตก็คือได้มาจากไหน อันนี้สำคัญมากนะได้มาจากไหนก็คือว่าได้มาด้วยวิธีที่ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลได้มาด้วยวิธีที่ไปฉ้อฉลเขาหรือไม่อย่างไรได้มาโดยวิธีที่ไปโกงเขามาไหม หรือ ไป อะไรนะไปก้าวล่วงไปทุจริตไปอะไรต่างๆซึ่งในสังคมบ้านเรานี่เยอะแยะไปหมดนะเรื่องของดอกเบี้ย เป็นเรื่องที่อันตรายมากเราก็อยู่ในสังคมที่เราก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยไม่โดยทางตรงก็โดยทางอ้อม อันนี้ถือว่าเป็นที่มาของทรัพย์สินที่เราจะต้องถูกสอบสวนทั้งสิ้นนะ ว่าทรัพย์สินที่เราได้มานั้นมินไอนักตะซาบะฮู อัลลอฮ์จะสอบว่าคุณได้มาจากไหนคุณได้มาอย่างไร นะวะฟีมาอัมฟะกะฮูแล้วก็อัลลอฮ์ก็จะสอบอีกด้านหนึ่งก็คือว่าแล้วคุณจ่ายมันไปอย่างไร ไม่ใช่สอบแค่ด้านเดียวว่าได้มาอย่างไรแต่สอบอีกด้านหนึ่งก็คือพอได้มาแล้วเนี่ย จ่ายไปอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองทางก็คือทางที่ได้มาและทางที่จ่ายไปเนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นทางที่ฮาลาลทุกคนต้องรับผิดชอบทุกคนจะต้องถูกสอบนะครับในทรัพย์สินของเราที่เราได้มาเนี่ยทุกวันเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย ได้มาจ่ายไปได้มาออกไป มันได้มา ในหนทางที่ถูกต้องชอบธรรม ตามหลักศาสนบัญญัติหรือไม่แล้วก็เวลาเราจ่ายไปเนี่ยจ่ายไป ในวิธีหรือโดยช่องทางที่ฮาลาลหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่ จะต้องระวังอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะเรามีทรัพย์สิน แล้วเรามีเรื่องของการใช้จ่ายนะครับมีเรื่องของการได้มาซึ่งมันก็จะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องที่เป็นฮาลาล และเรื่องที่เป็นฮารอมทั้งสิ้นนะครับในประการสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสอบสวนเรา ในประการที่สี่นะก็คืออันยิสมิฮี ฟีมาอับลาฮู อัลลอฮฺจะสอบสวนถึงร่างกาย ของเราเนี่ย ร่างกายของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามานะครับมีอวัยวะครบสมบูรณ์นะครับมี สามารถที่จะได้ยิน สามารถที่จะเห็นสามารถที่จะจับต้องสามารถที่จะเดินได้สามารถที่จะทำงานได้ มีความสามารถที่เป็นปกตินี่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะสอบสวนในเรื่องร่างกายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยว่าเราได้ดูแล ร่างกายของเราแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากความเข้าใจของหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เรา ได้เข้าใจว่าในศาสนาอิสลามนั้นให้เรารับผิดชอบ นะครับในเรื่องของร่างกายเราต้องดูแลร่างกาย นะ ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะต้อง รักษาก็จะต้องดูแลก็จะต้องทำให้ร่างกายนั้นมีความ สดชื่นมีความกระปรี้กระเปร่าเพื่อที่จะทำหน้าที่ การเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น การทำร้ายตนเอง นะครับการทำให้ร่างกายเนี่ยมีปัญหา ยกตัวอย่างเช่น การทำให้สติปัญญาซึ่งสติปัญญาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ มีปัญหาในเรื่องของอะไรในเรื่องของการทำให้มัน บกพร่องให้มันมึนเมา นะครับจึงเป็นเรื่องฮารอมทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นทำไมอิสลามจึงห้ามการเสพสุรายาเมาเสพยาเสพติดนะครับเสพอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้สติปัญญามีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำกระท่อมน้ำอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นยี่ห้ออะไรจะเป็นชื่ออะไรไม่สำคัญ จะเป็นใบไม้ยี่ห้อไหนประเภทไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่ามันทำให้สติปัญญาของเราเนี่ยเสียไหม มันทำให้สุขภาพของเราเนี่ย เสียไหม เสียหายไหมอันตรายไหมอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณานะครับอย่าได้ถามว่ากินนุ่นฮารามไหมกินนี่ฮารอมไหม ไม่ต้องถามถามว่าเมื่อกินแล้วเนี่ย มันทำให้ เกิดความเสื่อมเสียเกิดความเสียหายเกิดความบกพร่องหรือเกิดอันตรายต่อสติปัญญาต่อสุขภาพอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดถึงเรื่องของสุราเนี่ย บอกว่ากุลลุมุสกิรินคอมรนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้มึนเมาเนี่ยเป็นเหล้าทั้งสิ้น มันจะชื่ออะไร ไม่สำคัญจะชื่อวิสกี้ชื่อ เบียร์ชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ฝรั่งตั้งชื่อออกมาเนี่ยไม่พิจารณาว่าเป็นชื่อ มันเพราะขนาดไหนแต่ว่าให้พิจารณาว่ามันทำให้มึนเมาไหม นะครับถ้ามันทำให้มึนเมามันก็คือเหล้า นะครับแล้วก็ท่านนบีก็บอกว่ามากอลุ อะไรที่มาอัสกะรอกอลีลูฮู มาอัสกะรอกะซีรูฟะกอลีลูฮารอมุนอะไรก็แล้วแต่ที่ มากทำให้มึนเมา ไอสิ่งที่น้อยก็ทำให้มึนเมาเช่นเดียวกันเราก็จะมีคำถามว่าไอ้สุราเนี่ยกินแค่สองหยดฮารามไหม นะครับ ฮารามเพราะว่าเมื่อกิน เมื่อดื่มมากมันฮารอมดื่มน้อยก็ฮารอมเช่นเดียวกันไม่แตกต่างกัน อันนี้คือเป็นกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางไว้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ ได้รู้ได้อะไรนะได้มีความรับผิดชอบในเรื่องของการที่จะรับผิดชอบใน4ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือเรื่องของอายุไขส่วนที่2ก็คือเรื่องของวิชาความรู้ส่วนที่3ก็คือเรื่องของทรัพย์สินและก็ส่วนที่4ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของร่างกายของเราที่เราจะต้องดูแลจะต้องรักษานะเพราะฉะนั้นอินนัสซัม การได้ยินก็ดีวัลอับซอรการเห็น ก็ดีนะครับวัลฟุอาดจิตใจก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยการอันฮุมัสอูลาอัลลอฮ์บอกว่ามันต้องถูกสอบนะครับทั้งหมดนั้น ต้องถูกถามต้องถูกสอบทั้งสิ้นว่าเราได้ใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุไขเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของวิชาความรู้และเรื่องของร่างกายนั้นไปในสิ่งที่มันก่อให้เกิดคุณประโยชน์หรือเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ เราจะมีโอกาสเข้าสู่เดือนอันประเสริฐเดือนรอมฎอน นะครับที่จะถึงวันที่ 12 เมษายนเนี่ยเป็นวันที่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือท่านสำนักจุฬาราชมนตรีประกาศให้พี่น้องมุสลิมในประเทศไทยดูดวงจันทร์ในค่ำวันนั้นนะครับถ้าเห็นดวงจันทร์ก็รุ่งขึ้นก็เป็นวันที่1เดือนรอมฎอนนะครับถ้าไม่เห็นก็นับครบ30วันนะครับก็อยากที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั้งหลายได้ ให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอนนะครับด้วยการถือศีลอดและที่สำคัญก็คือการมาละหมาดตะเราะเวียห์ในค่ำของคืนรอมฎอนนะครับปีนี้เนี่ยก็คิดว่าสถานการณ์โควิด -19 ก็คงจะไม่เป็นเหมือนกับปีที่ผ่านมาที่ สำนักจุฬาราชมนตรีมีมาตรการให้ปิดมัสยิด นะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็ไม่มีมาตรการอย่างนั้นก็ให้เราได้มาละหมาดกันตามปกตินะครับอาจจะต้องมีการคัดกรองก็เป็นเรื่องปกติที่จะทำแต่ว่าเราก็จะเปิดมัสยิดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะเปิดชั้นบน นะครับก็คือชั้นที่2นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้มาสัมผัสกับ อาคารใหม่นะครับที่เราได้ช่วยกันบริจาคนะครับช่วยกันเหน็ดเหนื่อยในการที่จะได้มาซึ่งมัสยิด ใหม่ของเรานะครับในเดือนรอมฎอนนี้ก็คิดว่าเราคงได้เปิดชั้น2เพื่อละหมาดตะเราะเวียห์ นะครับก็ขอให้พวกเราได้เตรียมเนื้อ เตรียมตัวและก็เตรียมใจในการที่จะสร้างสมความดีงามในบรรยากาศของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม